เป็นสถานการณ์ที่ร้อนแรงมาก ร้อนจนรายการเก่งบวกเฮงก็ต้องขอหยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะคุยกันต่อถึงเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนค่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านของการลงทุนทองนะคะ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัด คุณฐิภาเคยมาคุยกับเราครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้กับสถานการณ์ทองที่คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังต้องการข้อมูลอยู่นะคะที่จะไปประกอบการลงทุนนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยคุยกับคุณฐิภากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้คุณฐิภาอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณฐิภาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เกมโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าหากว่าจะให้พูดถึงสถานการณ์ทองในในในภาพรวมกับการลงทุนทองคำในบ้านเราเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายสั้นๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ทองตอนนี้ที่นักลงทุนควรจะต้องรับรู้เอาไว้อะค่ะ
ค่ะ ตัวราคาทองเองอะนะคะ ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้ว จะเห็นได้ว่านักลงทุนหลายๆคนเนี่ยมีความถือว่าตกใจได้เลยนะคะ ที่ที่ราคาทองคำเองปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเร็วทีเดียว
ค่ะ
และเป็นจังหวะในช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็คือต่างคนต่างไปเที่ยวกลับมาราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงไปถึง สองพัน บาทต่อบาททองคำได้นะคะ ซึ่งการปรับตัวลดในในรอบที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการปรับตัวเอ่อที่ลดมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคะ
อืม
ที่ที่ถือว่าลงมาเร็วเกือบๆประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีเอ่อก็ตกใจกันค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะย้อนนิดนึงค่ะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราก็จะลองเรียบลำดับให้ดูว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือว่าจากปัจจัยเองก็จะมีในเรื่องของสามเรื่องที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวราคาทองคำเองมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวในช่วงสงกรานต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องแรกเลยก็เป็นในเรื่องของสถานการณ์ของตัวกองทุนต่างๆตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีที่เราได้ยินกองทุนพูดถึงว่ามีการปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำบ้าง บางกองทุนมีลักษณะของการขายทองคำบ้าง แต่คือจริงๆแล้วตัวตัวข่าวตัวนั้นที่ออกมาคือลักษณะการขายเนี่ยมันก็ไม่ได้ขายออกมาค่อนข้างมากนะคะ ก็คือเป็นการทยอยขายมากกว่า แต่ก็เป็นกระแสตัวหนึ่งที่ที่เป็นกระแสที่ที่ทำให้ให้เราเห็นออกมาบ้างนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของการอาจจะมีการโยกย้ายเงินจากการลงทุนในทองคำเองไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่น อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
ปัจจัยที่สองเนี่ยค่ะ ก็คือไม่ทราบได้ข่าวกันหรือเปล่าในเรื่องที่บอกว่าธนาคารกลางจะมีขายทอง
อ่า
อืม
ไซปรัสที่จะขายทองนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือ
ค่ะ
มีข่าวกันออกมา ก็คือประธานธนาคารกลางของทางยุโรปเองก็ออกมาพูดว่าไซปรัสเนี่ยมีหนี้มาก จริงๆแล้วมีทองทำไมไม่เอาทองออกมาขาย ก็แนะนำว่าน่าจะเอาทองที่อยู่ในส่วนของธนาคารกลางออกมาขาย ก็เริ่มจากข่าวนี้ออกมาก่อน ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความกังวลว่าเอ๊ะ ถ้าไซปรัสแก้ปัญหาโดยการใช้หนี้ของตัวเองโดยเอาทองมาขายเนี่ย แล้วประเทศอื่นๆที่มีปัญหาด้านหนี้เหมือนกันล่ะ คือไซปรัสเองมีทองไม่เยอะนะคะ มีแค่ประมาณ สิบ ตันเอง คือน้อยกว่า น้อยกว่าพวกกองทุนมาก อย่างกองทุนวันหนึ่งก็ซื้อขายหลายสิบตัน ไซปรัสเนี่ยมีแค่สิบเท่านั้นเอง แต่เขาก็กลัวว่าถ้าไซปรัสเอ่อเริ่มเป็นสัญญาณในการขายออกมาประเทศอื่นๆ
ค่ะ
อย่างกรีซเอง อิตาลีเอง สเปน ที่มีทองคำถือกันมากๆเนี่ยค่ะ พวกนี้ถ้าเริ่มมาเทขายก็จะยิ่งทำให้ตลาดทองคำทุบลงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข่าวที่สองนะคะ
อืม
ที่มองไปในเรื่องของความกังวล และเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเอ่อการที่ราคาทองคำเองหลุดแนวเทคนิคนะคะ ซึ่งแนวเทคนิคเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ หรือว่าที่แนว สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำในคืนวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
ก็คือพอราคาหลุดที่แนวนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ของพวกกองทุนเองก็มีความกังวลก็มีการเทขายกันออกมาในแง่ของนักลงทุนเองด้วยที่ดูหลักเทคนิคนะคะ
อืม
ดังนั้นเองในคืนวันนั้นราคาทองคำเลยร่วงลงมาค่อนข้างมาก เพราะว่าแนวที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยถือว่าเป็นแนวใหญ่ที่เรามองว่าตัวราคาทองคำเองยังเป็นในลักษณะของมีโอกาสปรับขึ้น หรือเป็นไซด์เวย์ แต่พอหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยก็เริ่มมองว่าราคาทองคำหลังจากนี้ไปจะเป็นขาลง และทำให้มีแรงเทขายออกมาค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ เมื่อกี้คุณฐิภาบอกว่าแนวโน้มหลังจากนี้ราคาทองคำน่าจะลงไปกว่านี้อีก มันจะลงไปจนถึงเท่าไหร่คะ
ค่ะ คือหลังจากนี้เองนะคะ หลังจากที่ตัวราคาทองคำหลุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เรามองว่า น่าจะเป็นขาลงของตัวทองคำในปีนี้แล้วนะคะ คือจะเห็นได้จากที่การที่ย่อตัวของราคาทองคำลงไปแถวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าๆนะคะ หรือว่าที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แต่อาจจะมีการดีดตัวปรับตัวขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่าคือเราก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใจว่าราคาทองคำจะกลับขึ้นไปแล้วนะ คือเรามองว่า
ค่ะ
อืม
เป็นในลักษณะของการดีดตัวขึ้นมาเฉยๆ แต่ว่าภาพใหญ่ของราคาทองคำในปีนี้หลังจากนี้เรายังมองเป็นขาลงอยู่
อืม
โดยที่กรอบนะคะ คือในการดีดตัวขึ้นมารอบนี้เนี่ยค่ะ ก็คือเพิ่งกลับขึ้นมาได้ประมาณร้อยเหรียญนะคะ ก็คือขึ้นมาถึงแนวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญได้ ซึ่งแนวต่อไปจะกลับไปทดสอบเนี่ยค่ะ ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท คือจุดเดิมเนี่ยค่ะ ที่เป็นจุดวัดเดิมที่เรามองว่าพอหลุดจุดนั้นแล้วจะกลับเป็นขาลง หรือว่าที่ทอง
อืม
หนึ่งพัน เอ่อ ที่ราคาทองต่างประเทศที่
สองหมื่น
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนั้นจะเป็นจุดสำคัญนะคะ ว่าถ้ายังไม่สามารถ ถ้าการปรับตัวขึ้นรอบนี้ยังไม่สามารถผ่าน สองหมื่นหนึ่งพัน ไปได้ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ยังมีโอกาสที่จะลงไปได้จนถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือว่าถ้าดูเป็นเงินบาทเองก็ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ก็คือกรอบจากนี้ไปจนถึงปลายปีก็จะวิ่งระหว่างประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ โค้ชมีอะไรจะสอบถามคุณฐิภาไหมคะในแง่ของการลงทุน
<laughs> เอ่อ จะจะถามนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าคนลงทุนเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มที่เอ่อถือทองไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรในช่วงที่ผ่านมานะครับตรงนี้คุณฐิภามีมีคำแนะนำอะไรกับคนกลุ่มนี้ไหมฮะเพราะว่ามีอยู่เยอะมากเลย
ค่ะ
คือมองว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการเก็บเป็นเป็นเพื่อการเก็บออมหรือเปล่านะเพราะว่าอย่างหลายคนเองช่วงนี้ค่ะโค้ชที่ทองลงมาก็จริงแต่ว่าเขาก็มองเขาก็อยากจะซื้อใช่ไหมที่เขาก็รู้ว่าเอ่อรับข่าวอยู่แล้วค่ะว่าว่าราคาทองคำจะปรับตัวลดลงต่อแต่ก็มองเป็นในเรื่องของการสะสมระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังถือได้หรือแม้กระทั่งอย่างธนาคารกลางของเกาหลีเองก็ออกมาพูดว่าทองที่เก็บไว้เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าช่วงสั้นจะเป็นช่วงลงแต่เขาก็ยังสบายใจยังสามารถถือได้เพราะว่ามองไปในเรื่องของการลงทุนระยะยาวอันนี้คือแบ่งแบ่งต้องแบ่งกลุ่มนักลงทุนกันค่ะว่าถ้าต้องการเป็นกลุ่มที่ลงทุนระยะยาวหรือว่าเป็นการกระจายกระจายพอร์ตการเก็บเนี่ยก็คือยังสามารถถือได้อยู่
ครับ อืม อืมครับ
แต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของกลุ่มที่ลงทุนระยะสั้นซื้อขายนะคะเพื่อเพื่อต้องการทำกำไรระยะสั้นเนี่ยกลุ่มนี้เราก็แนะนำค่ะว่าการซื้อขายหลังจากนี้ของราคาทองคำมันคือคือไม่สามารถซื้อและถือยาวต่อได้เพราะว่าเทรนด์ของราคาทองคำเนี่ยเรามองเป็นขาลงแล้วนะคะ
อืมครับ
ดังนั้นเองการการเข้ามาลงทุนในตลาดทองคำหลังจากนี้ก็คือแนะนำให้ให้ซื้อขายเป็นเป็นตามกรอบไปแต่ว่าถ้าบางท่านที่มีอยู่คืออาจจะต้องรอดูว่าจังหวะที่มีการดีดตัวของราคาทองขึ้นมาขึ้นมาแถวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยค่ะถ้ายังไม่สามารถผ่านแนว สองหมื่นหนึ่งพัน ไปได้นะคะยังไงอย่างราคาทองคำยังเป็นขาลงแถวๆจังหวะนั้นอาจจะต้องเป็นจุดที่ขายทยอยขายค่ะ
อืม
อืมค่ะอย่างอย่างอย่างกลุ่มที่เอ่อลงทุนลักษณะของ
ครับ
Gold Future ซึ่งก็ได้รับผล
ครับ
ค่ะ
กระทบพอสมควรเหมือนกันตรงนี้คุณฐิภาเองมีคำแนะนำอะไรในเรื่องของการลงทุนหลังจากนี้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะอย่างกลุ่มที่ลงทุนใน Gold Futures ส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่ลงทุนระยะสั้นอยู่แล้วนะคะก็คือว่าการซื้อขายจะไม่ได้เป็นในลักษณะของของการถือยาวกลุ่มนี้เราก็ยังแนะนำให้ซื้อขายอยู่อยู่ในกรอบอยู่ก็คือลงทุนถือไม่ยาวมากนะคะนะคะก็คือว่าดูตามแนวรับแนวต้านในการลงทุนค่ะก็ยังแนะนำแบบนี้โดยที่กรอบในช่วงนี้เองก็จะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพัน ตอนนี้นะคะก็คือเพิ่งทะลุแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มา กรอบหลังจากนี้ก็จะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ อีกคำถามหนึ่งแล้วกันสุดท้ายแล้วคุณฐิภาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อาจจะสนใจที่จะลงทุนในทองตอนนี้เพราะว่าราคาลงมาค่อนข้างมาก
ครับ
มีอะไรที่ต้องจะต้องระมัดระวังหรือว่าต้องจับตามองต่อไปบ้างคะหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะอย่างตอนนี้เองนะคะประเด็นของตัวราคาทองคำที่ยังต้องตามก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราดูในเรื่องของเอ่อข่าวต่างประเทศนะคะที่ส่งผลกับตัวการขึ้นลงของราคาทองคำแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยก็คือประเด็นในเรื่องของค่าเงินบาทในบ้านเรานะคะอาจ
อืม
ค่ะ
จะต้องรอดูว่าทางรัฐบาลเองจะมีมาตรการอะไรที่ออกมาเกี่ยวกับเอ่อที่จะมาช่วยพยุงในเรื่องของค่าเงินบาทหรือเปล่าเพราะว่าตัวราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยค่ะ เอ่อค่าเงินบาทมีผลค่อนข้างมากทีเดียวนะคะถ้าเงินบาทยิ่งแข็งค่ามากๆเนี่ยราคาทองคำในบ้านเราก็จะยิ่งถูกแต่ถ้าเงินบาทนะคะอ่อนค่ามากๆราคาทองคำก็จะยิ่งแพงอย่างปีนี้ค่ะเราดูตั้งแต่ต้นปี ราคาทองโลกลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ราคาทองในประเทศบ้านเราเนี่ยลงถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากในเรื่องของค่าเงินบาทที่ปีนี้แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมาก ถือว่าแข็งค่ามากที่สุดในรอบ สิบหก ปีที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าจะเข้ามาลงทุนในทองคำช่วงนี้คืออาจจะต้องดูในเรื่องของค่าเงินบาท แล้วก็แนะนำให้เป็นการลงทุนระยะสั้น อย่าเป็นการลงทุนลักษณะของซื้อและถือยาวยังไม่เหมาะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เอาละค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณคุณฐิภามากและถ้ามีโอกาสเนี่ยเราคงจะได้มาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ในเรื่องของทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ